สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้คุณน้องก็มาสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ และวันนี้คุณครูน้องก็จะทำการสอบเก็บคะแนนนะคะ เรื่องที่คุณครูน้องจะสอบเก็บคะแนนก็คือเรื่องของปัจจัยที่พืชใช้ในการดำรงชีวิตนะคะ จากที่เราเรียนไปแล้วนะคะ พืชต้องการปัจจัยทั้งหมด สี่ อย่างในการดำรงชีวิตนะคะ ก่อนที่จะทำคุณครูน้องมีคลิปการสอนทบทวนให้นักเรียนดูนะคะ ให้นักเรียนดูคลิปนะคะ แล้วก็ตั้งใจเรียนให้ดี แล้วก็นำไปทำแบบทดสอบนะคะ แบบทดสอบคุณน้องจะมีทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ นักเรียน เดี๋ยวเราไปดูแบบทดสอบกันก่อนเลยค่ะ ข้อหนึ่ง แสงมีความสำคัญกับพืชอย่างไร กอไก่ช่วยในการสร้างอาหาร ขอไข่ช่วยให้พืชเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น คอควายช่วยลำเลียงธาตุอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืช ข้อสอง ข้อใดไม่ใช่ธาตุอาหารหลักของพืช กอไก่ไนโตรเจน ขอไข่โพแทสเซียม คอควายคาร์บอนไดออกไซด์ ข้อสาม ถ้าพืชมีใบเป็นสีเหลือง แสดงว่าพืชน่าจะขาดปัจจัยในข้อใด กอไก่นะ กอไก่น้ำ ขอไข่แสง คอควายอากาศ ข้อสี่ น้ำที่ใช้รดต้นพืชไม่ควรใช้น้ำในข้อใดมากที่สุด กอไก่น้ำฝน ขอไข่น้ำคลอง คอควายน้ำร้อน ข้อห้า ถ้านักเรียนนำต้นพืชใส่ลงในกล่องทึบแล้วไม่รดน้ำเป็นเวลาเจ็ดวัน เมื่อครบกำหนดปรากฏว่าพืชในกล่องตาย นักเรียนจะสรุปผลการทดลองนี้อย่างไรจึงจะเหมาะสมที่สุด กอไก่พืชตายเพราะขาดน้ำและแสง ขอไข่พืชตายเพราะขาดอากาศหายใจ คอควายพืชตายเพราะไม่ได้ใส่ธาตุอาหาร ข้อหก ข้อใดคือประโยชน์ที่พืชได้รับจากการใส่ปุ๋ยลงในดิน กอไก่ทำให้พืชแข็งแรง ขอไข่ทำให้พืชมีใบสีเขียวเข้ม คอควายทำให้พืชขยายพันธุ์ได้เร็วขึ้น ข้อเจ็ด ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับปัจจัยในการดำรงชีวิตของพืช กอไก่ธาตุอาหารที่พืชต้องการคือโปรตีน ขอไข่พืชใช้น้ำและแสงช่วยในการสร้างอาหาร คอควายอากาศที่พืชใช้ในการหายใจคือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ข้อแปด เพราะเหตุใดจึงต้องมีการใส่ปุ๋ยหรือธาตุอาหารลงในดินที่ใช้ปลูกพืช กอไก่เพราะแร่ธาตุในดินไม่เพียงพอต่อการสังเคราะห์ด้วยแสง ขอไข่เพราะรากของพืชไม่สามารถดูดแร่ธาตุที่มีอยู่ในดินได้ คอควายเพราะดินที่ปลูกพืชมีแร่ธาตุไม่เพียงพอ ข้อ เก้า ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงพืชต้องใช้ปัจจัยใดบ้าง กอไก่แสงและแก๊สออกซิเจน ขอไข่แสงน้ำและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ คอควายแสงแก๊สแก๊สออกซิเจนและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อใดเป็นธาตุอาหารหลักของพืชทั้งหมด กอไก่ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ขอไข่โพแทสเซียม แคลเซียม แมกนีเซียม คอควาย แมกนีเซียม แมงกานีส ฟอสฟอรัส ตั้งใจทำให้ถูกทุกข้อเลยนะคะนักเรียน ถ้าใครทำถูกทุกข้อนี่เก่งมากๆเลยเลยก็และก็ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ